Yellow flowers.
Sunflower.
That's ดาวเรือง I don't know how to say it in English. It's ดาวเรือง Oh, look at this way. Dara, look. There,
โอ
this way.
้เยอะมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จริงใจมาร์เก็ตเชียงใหม่นะคะ มีน้องดาหลามาด้วย ดาหลา ถือเหรอ โอเค อ่ะถือ
Together. Together.
โอเค ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงเกือบ5 โมงนะคะ เราอะไปซื้อตลาด ไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้มา แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีที่จอด ก็เลยไปจอดข้างนอกแล้วเดินมา ตอนนี้ตีไปเอารถอยู่นะคะ ข้างในที่จอดรถว่างมาก ก็อันนี้เป็นการมาตลาดจริงใจมาร์เก็ตครั้งแรกเนาะ เลยไม่รู้ว่า ตอน5 โมงเนี่ยมันจะมีอะไรกินหรือว่ามีอะไรเที่ยวบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ทุกคนคือตอนนี้แทบจะไม่มีร้านไหนเปิดแล้วนะคะ ที่เป็น ถนนคนเดินอะหมายถึง อย่างเงี้ยนะคะ คือเขาเก็บของกันหมดแล้วอะพวกเสื้อผ้ารองเท้าที่วางตามข้างถนนนะคะ จะมีเปิดก็เป็นร้านที่อย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นร้านที่แบบ เป็นอาคารนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกที น้องหลาทำอะไร
แต่มาเอาเก้าอี้
น่ะมาเอาเก้าอี้เหรอ นั่งไหม take a seat ค่ะ โอเค รอใครคะรอใคร รอป๊าป๊าเหรอ เราไปหาอะไรกินกันเนาะ เอาจริงๆ คือก็ไม่รู้นะว่าเขาปิดตอน คือเปิดตอนกลางวันนะคะ ตอนนี้5 โมงนิดๆ เก็บของกันหมดแล้ว พลาดมากเลย แต่ไม่เป็นไรไว้เรา มาเชียงใหม่ รอบหน้า ก็เดี๋ยวมากลางวันกันเนาะ
Ear.
Ears มีอะไรอีก
Mouth.
Mouth.
Eyes.
Eyes.
Nose.
Nose.
Hair.
Hands.
Tummy.
Tummy. Where is the tail?
Where is the tail? Here? Oh, over there? Yeah, I think it's right here. This is tail. ใช่ปะ
How?
อือฮึน้องหลามมี tail ไหม
อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนี้เหรอ tail น้องหลาอยู่ตรงนี้เหรออ๋อโซนนี้คือเก็บของหมดแล้วนะคะ ตีบอกว่าโซนนั้นน่าจะยังมีเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า เจอเจ้าเหมียวไม่รู้จ้องอะไรอยู่เหมียวสวัสดีเหมียวเหมียวเหมียว Cat cute อ่ะไปแล้ว Cat จะไปจับ bird ค่ะ อ๋อมิน่าล่ะมันจ้องอยู่ทุกคนมันน่าจะเห็นแมวเห็นนกนะคะส่วนนี้จะเป็นของฝากนะคะ มีพวกขนมแล้วก็ของที่ระลึกกระเป๋าสาน โอ้โห
นี่คืออะไรนะ
Good Goose
เหมือนภาพไอ้ตัดปะปาติก
อ๋อโอเค
กระเบื้อง
เข้าใจละ
ดิสวยมากเลย
อืม
มันจะเป็นชิ้นเล็กๆที่เล็กต่อๆกันเขาเรียกไป
เอาเป็นว่าเราพามาชมจริงใจมาร์เก็ตในมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็นละกันนะคะ <laughs> เพราะว่าเรามาตอนร้านเขาปิดกันหมดแล้ว เราอยู่กันแค่ลำปางนี่เองนะคะ ไม่เป็นไรไม่เสียใจนะ เดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ระยะทางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ แต่ว่าต้องหาเวลามา
ตรงไหน
ส่วนคนนี้คือจะ enjoy ไปไหนเนี่ย
โอ้ยหนาวไหม
โอเคสรุปว่ามาท็อป
<laughs>
ตอนนี้ coconut juice ไหม
เฮ้ยโคโคนัท
ว้าวอ่ะให้มาชิมก่อนอือฮึอ่ะโชว์ everyone ด้วยโอ้อร่อยจัง
หืมอ๋ออร่อยไหมโอ้ดูดไม่หยุดเลยล่ะ
อันนี้น้ำอะโวคาโด
อืม
น้องอะโวคาโด
อะโวคาโด
อันนี้เป็น coconut milk
อืม
อ๋อไม่มีลิฟต์ใช่ไหม
เหมือนน้ำกะทิเลย
ใช่ แต่ว่าเขาเป็นน้ำมะพร้าวหอม
อืม
ปั่นกับน้ำมะพร้าว เนื้อมะพร้าว
อันนี้มันอร่อยดี
อร่อย อันนี้ก็อร่อย ชิม อันนี้ try.
นี่ก็อร่อยเหมือนกัน
This is avocado.
เหมือนใส่นมสดเลย
Good one.
เนาะ
อร่อยไหมคะ เอา
What happened?
นึกว่าจะลืมไอศครีมซะละ
ไม่เริ่มเหรอหรอก เอาปากออกมาไว้
อันนี้ก็อร่อย
อะไร
อร่อยนะ
อืมอร่อย
อยากกินเรนโบว์
อืม อืม
ตลาดมันสะอาดมากเลยเนาะพื้นที่ก็กว้าง คือแบบถ้าเรามาในตอนที่เขายังเปิดทำการอยู่อะ น่าจะ น่าเที่ยวน่าดูเลย มีของให้ซื้อ เยอะเลย ต้องเตรียมเงินมาเยอะๆ
อืม
อย่างเท่อะเหมือนเขามีโซนให้พ่อแม่ก็ช้อปปิ้งไป <laughs> ลูกก็เล่นรอ
อืม
แต่ว่าก็ต้องมีแบบผู้ปกครองดูแลด้วย เมื่อกี้ป้าไปเข้าห้องน้ำเป็นไงบ้าง
ก็สะอาดดีนะ
อ๋อ
ใหญ่แล้วก็สะอาดน่าจะแบบ ไอ้นี่ไงรองรับคนได้เยอะ ห้องน้ำมันมีหลายจุดตรงโน้นที่ป้าไปนะ
อ๋อ
ก็มีหลายจุดอะเออ ตลาดมันดูสะอาดใหญ่แล้วก็ร่มรื่นส่วนมากก็จะเป็นพื้นแบบเนี้ย
ใช
ส่บาย
สะอาด ได้มะเขือเทศมาจากท็อป สีน่ากินมาก
ไม่รู้
วางก่อน
ขนม
ๆอืมอืม
ค่ะส่วนนี้เป็นอาหารพื้นเมืองและขนมไทยทุกคน แต่ว่าร้านก็ถูกเก็บไปหมดแล้วนะคะ ฝั่งนี้เป็นกาแฟและเบเกอรี่ อ๋อ แล้วก็ทางนี้เป็นจุดรับประทานอาหาร ไม่สังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะ คือที่เนี่ยเขาจะมี ถังขยะเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีให้แยกขยะแบบอย่างเงี้ย มีเชือกยางรัดของขวดน้ำพลาสติก ถุงพลาสติก ขยะทั่วไป หน้ากากอนามัย ขยะติดเชื้อ แล้วมีแบบเนี้ยคือเยอะมาก ตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงนู้นก็มี ถัดไปอีกหน่อยก็มี ตรงที่ใกล้สนามเด็กเล่นก็มี ดีมากเลยนะคะ มีจุดทิ้งขยะที่เพียงพอก็จะ ช่วยให้คนแบบ ทิ้งขยะให้ถูกที่เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ เตรียมตัวขึ้นรถกลับกันแล้ว พามาดู จริงใจมาร์เก็ตในมุมที่ คนอื่นไม่เคยเห็นนะ <laughs> เพราะว่าคนอื่นเขาก็เคยเห็นตอนที่มันเปิดทำการกัน
เอาไปด้วย
ต้นไม้สัมภาระเราเต็มหลังรถเลยนะคะ นู่นน่ะข้างหลังก็มีอีก ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ <laughs> Kiss kiss. <laughs>